Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Marhaban ya Ramadan, marhaban.
สลามจ้าเราวาเองจ้าวันนี้นะคะเราวากลับมาอีกแล้วนะคะ กลับมากับช่วง Ramadan Daily Food นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 11 รอมฎอนแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูบ้านๆเมนูโปรดของเราอีกเมนูหนึ่งนั่นก็คือ อีแกอายอตูมินะคะ หรือว่า ปลาโอตูมินั่นเองค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ เราก็จะเอาปลาโอเนี่ยค่ะมาต้มเค็มก็คือต้มง่ายๆเลยค่ะ ก็คือมีส่วนผสมก็คือใส่เกลือ น้ำตาลแว่น แล้วก็ส้มแขกที่ขาดไม่ได้นะคะ แล้วเราก็จะต้มให้มันแบบน้ำแห้งลดนิดนึงอะไรแบบนี้ค่ะ พอต้มเสร็จนะคะ เราก็จะเอามาทอดต่อนะคะ เพื่อนๆ ทอดให้มันพอเหลืองเท่านั้นนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆทอดต่อไปคือว่าต้องบอกว่าเป็นเมนูที่เราชอบมากอร่อยมากมันมี3รสเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ทอดประมาณนี้ก็โอเคแล้วค่ะ ยกขึ้นได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทำในส่วนของน้ำซอสของเรานะคะ วันนี้เราจะเอาไปปั่นนะคะ น้ำซอสของเราก็มีกระเทียมหอมแดง แล้วก็มะเขือเทศ แล้วก็พริกชี้ฟ้าแห้งนะคะ เอาส่วนผสมนี้นะคะ ไปปั่นเลยจ้า พอปั่นซอสของเราเสร็จนะคะ เราก็จะไปผัดในน้ำมันที่เหลือจากการทอดปลานะคะ ผัดไปสักพักนะคะ พอมันได้ที่นะคะ เราก็จะปรุงรสเลยค่ะ เพื่อนๆก็จะใส่ส้มแขก น้ำตาลแว่นนะคะ แล้วก็เกลือ น้ำตาลอะไรพวกนี้นะคะ ซอสปรุงรสน้ำปลาอะไรแบบนี้นะคะ ปรุงตามใจชอบเลยนะคะ ชอบหวานมากน้อยแค่ไหนก็ตามใจเลยจ้า แล้วก็ผัดไปสักพักนะคะ พอใกล้จะยกนะคะ เราก็จะใส่พวก หอมใหญ่ลงไปนะคะ หอมใหญ่นี่ขาดไม่ได้นะ ต้องใส่นะคะ เนี่ยค่ะ พอหอมใหญ่ของเราสลดนะคะ เราก็จะยกขึ้นนะคะ ไปใส่ไปราดบนปลาของเราเลยค่ะ เพื่อนๆ ปลาที่เรา ทอดมาเรียบร้อยนะคะ เนี่ยค่ะ พอมันแตกมันประมาณนี้นะคะ เราก็สามารถเอาซอสของเราไปราดบนปลาที่ทอดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ บางทีเขาก็ไม่ได้ทอดนะคะ คือถ้าไม่ทอดก็ได้ ถ้าทอดมันจะอร่อยกว่านะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ อร่อยเลยค่ะ กินกับข้าวร้อนๆ ข้าวสวยร้อนๆ อร่อยเหาะเลย เนี่ยค่ะ รสชาติของปลาตูมินะคะ ก็คือจะมี 3 รสเลยค่ะ เค็มเปรี้ยวหวานนะคะ เอาละค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ต้องขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่แวะมาติดตามชม Rowa Stories นะคะ ถ้ายังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เขาด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้เขาด้วย ขอบคุณค่ะ